สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือที่แค่ชื่อก็กวนสุดๆ แล้วนะครับ The Subtle Art of Not Giving a Fuck หรือถ้าเป็นชื่อไทยก็คือ ศิลปะแห่งการช่างแม่งครับ ฟังดูเหมือนจะหยาบๆนะครับ แต่จริงๆ แล้วปรัชญาข้างในเนี่ย มันคือแนวทางสู่การมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบสวนกระแสมากๆ เลยล่ะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่คำถามที่ผมว่ามันน่าจะจี้ใจดำใครแล้วหลายคนเลยนะ เคยรู้สึกกันไหมครับว่า เอ๊ะ ทำไมเรายิ่งพยายามไขว่คว้าหาความสุขแทบตายเนี่ย มันกลับยิ่งทำให้เรารู้สึกทุกข์ซะงั้น หรือบางทีก็รู้สึกว่างเปล่าไปเลย มันเป็นความขัดแย้งที่แบบโคตรจะโมเดิร์นเลยนะครับ แล้วหนังสือเล่มนี้ล่ะครับ ที่จะพาเราไปแกะปมนี้กัน โอเคครับ ส่วนแรกที่เราจะมาดูกันเลยก็คือ กับดักความสุขยุคใหม่ครับ หน้าตาของมันเป็นยังไง แล้วทำไมเราถึงไปติดกับดักนี้กันได้ล่ะ คืออย่างนี้ครับ สังคมทุกวันเนี้ยมันเหมือนจะคอยบอกเราตลอดเวลาเลยว่า เราต้องพิเศษสิ ใช่ไหมครับ ต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด ดีที่สุด รวยที่สุด หรือบางทีนะ กระทั่งต้องเป็นเหยื่อที่น่าสงสารที่สุดก็ยังมีเลยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ผลที่ตามมาคืออะไรครับ ก็คือการเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ย มันกลายเป็นความรู้สึกเหมือนเราล้มเหลวไปซะอย่างนั้นนะครับ โอ้โห แรงกดดันนี่มันมหาศาลเลยนะ แล้วเราจะออกจากกับดักนี้ยังไงล่ะ นี่แหละครับ เรากำลังจะเข้าสู่หัวใจของหนังสือเล่มนี้เลย นั่นก็คือ ศิลปะของการเลือกใส่ใจครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันลึกซึ้งกว่าการช่างแม่งไปซะทุกเรื่องเยอะเลย ต้องเคลียร์กันก่อนนะครับว่าช่างแม่งในความหมายของหนังสือเล่มนี้เนี่ย ไม่ได้แปลว่าให้เราเป็นคนเฉยชา ไม่สนใจโลก ไม่แคร์อะไรเลยนะ ไม่ใช่แบบนั้นครับ แต่มันคือการเลือกอย่างมีสติเลยว่า เราจะยอมแคร์เรื่องอะไรบ้าง โดยเราจะเลือกแคร์เฉพาะสิ่งที่มันสำคัญจริง ๆ มีคุณค่ากับชีวิตเราจริง ๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันต้องเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ครับ ส่วนอะไรที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ก็แค่ปล่อยมันไป นั่นแหละครับกุญแจเลย เอาละครับ มาถึงอีกคอนเซปต์หนึ่งที่ผมว่าโคตรทรงพลังเลยในหนังสือเล่มนี้ นั่นก็คือการแยกให้ออกครับระหว่างคำว่า ความผิดกับความรับผิดชอบสองคำนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ดูในตารางนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ความผิดเนี่ย มันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้ว เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเรา ซึ่งส่วนใหญ่มันก็อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราด้วยซ้ำลองนึกภาพตามนะครับ แฟนนอกใจเรา อันนี้ไม่ใช่ความผิดเราถูกไหมหรือจู่ๆก็มารู้ว่าที่บ้านมีหนี้ก้อนใหญ่ เราไม่ได้เป็นคนก่อ แต่นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยน ความรับผิดชอบมันคือเรื่องของปัจจุบันครับ มันคือการเลือกของเราเองล้วนๆเลย ว่าเราจะตอบสนองกับเรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นยังไง เราจะจมอยู่กับมัน หรือเราจะลุกขึ้นมาจัดการกับความรู้สึกแล้วเดินต่อ ซึ่งไอการเลือกที่จะตอบสนองเนี่ยแหละ มันอยู่ในมือเราเสมอครับ ประโยคนี้จากหนังสือสรุปได้คมมากครับ ความผิดคืออดีตกาล ส่วนความรับผิดชอบคือปัจจุบันกาล หู พอเข้าใจแบบนี้แล้ว มันคือการดึงอำนาจกลับมาอยู่ในมือเราเลยนะ การยอมรับว่า โอเค เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว แต่จากนี้ไปฉันจะรับผิดชอบชีวิตฉันเอง เนี่ยแหละครับ คือก้าวแรกของการเดินไปข้างหน้าจริง ๆ ทีนี้พอเราเข้าใจเรื่องความรับผิดชอบแล้ว เรามาเจาะให้ลึกลงไปอีกครับ ไปดูกันที่รากของปัญหาเลย นั่นก็คือเรื่องของค่านิยมของเราเอง ไอสิ่งที่เรายึดถือเป็นหลักในใจเนี่ย มันเป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งอารมณ์ ทั้งปัญหาที่เราเจอ มันเกี่ยวกันยังไง เดี๋ยวมาดูกัน ในหนังสือเขาเปรียบเทียบได้ดีมากเลยครับ เขาเรียกว่าหัวหอมแห่งการตระหนักรู้ในตัวเอง ลองนึกภาพหัวหอมนะครับ ชั้นนอกสุดเลยก็คือปัญหาที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยแหละ พอเราปอกเข้าไปอีกชั้น เราก็จะเจอปฏิกิริยาทางอารมณ์ของเราต่อปัญหานั้นๆ แต่ถ้าเราปอกเข้าไปจนถึงแกนกลางของมัน ลึกที่สุดเลย นั่นแหละครับ เราจะเจอค่านิยมของเราซ่อนอยู่ ซึ่งไอ้เจ้าค่านิยมนี่แหละ ที่เป็นต้นตอของความทุกข์ทั้งหมดเลย ถ้ายังนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวจะเล่าเคสตัวอย่างให้ฟังครับ เป็นเรื่องจริงของเดฟ มัสเตนมือกีตาร์ของวง Megadeth ครับ เรื่องของเขานี่คือตัวอย่างชั้นดีเลยครับ ของการที่คนเราประสบความสำเร็จแบบสุดๆ แต่กลับทุกข์สุดๆ เหมือนกัน เพียงเพราะมีค่านิยมที่มันผิดที่ผิดทาง และปัญหามันอยู่ตรงไหนรู้ไหมครับ ค่านิยมที่เดฟยึดเป็นสรณะในชีวิตเลยก็คือ ฉันจะต้องประสบความสำเร็จมากกว่าวงเมทัลลิค่าให้ได้ คิดดูสิครับ ค่านิยมแบบนี้มันมีปัญหาใหญ่เลยนะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลยไง แล้วผลคืออะไร วง Megadeth ของเขาเนี่ยขายอัลบั้มไปได้ตั้ง 20 กว่าล้านชุดนะครับ นี่คือโคตรสำเร็จแล้วนะ แต่ในใจของเดฟ เขายังรู้สึกว่าตัวเองเป็นไอ้ขี้แพ้อยู่ดี ทำไมล่ะ ก็เพราะค่านิยมของเขาดันไปผูกอยู่กับความสำเร็จของคนอื่นนะสิครับ พอเราเห็นแล้วว่าค่านิยมแย่ๆ มันทำร้ายเรายังไง หนังสือเล่มนี้ก็เลยชวนเรามามองความสุขกันใหม่หมดเลยครับ ลืมภาพว่าความสุขคือเส้นชัยไปได้เลยครับ เพราะจริง ๆ แล้วมันคือการเดินทางต่างหาก ใช่แล้วครับ นี่คือนิยามใหม่ของความสุขเลย ความสุขที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่สภาวะที่ชีวิตเราไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ใครๆก็อยากได้แบบนั้น แต่มันไม่มีจริง แต่ความสุขที่แท้จริงคือ ความสนุกหรือความพอใจที่ได้ลงมือแก้ปัญหาที่มีความหมายกับเราต่างหาก การวิ่งหนีปัญหาเนี่ยมีแต่จะทำให้เราทุกข์นะครับ แต่การเลือกที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาที่มันสอดคล้องกับค่านิยมที่เราเลือกแล้ว นั่นแหละครับ คือความสุขที่ยั่งยืน ก็เพราะว่าปัญหากับความทุกข์เนี่ยมันเป็นของคู่กันกับชีวิตอยู่แล้ว มันเลี่ยงไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นเกมมันไม่ได้อยู่ที่ว่าทำยังไงให้ไม่มีปัญหา แต่เกมมันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกปัญหาแบบไหนดี ใช่ครับ เราต้องเลือกปัญหาที่เราเต็มใจจะเจอ เลือกความทุกข์ที่เรารู้สึกว่า เออ ทุกข์แบบนี้มันคุ้มค่าน่ะ และแล้วเราก็มาถึงบทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้กันแล้วครับ เป็นความจริงข้อสุดท้ายที่พอได้ฟังแล้วอาจจะรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรหนักๆออกจากใจไปเลย นั่นก็คือสุดท้ายแล้ว เราทุกคนก็ต้องตายครับ ฟังดูห้วนๆแบบนี้แหละ อาจจะฟังดูโหดร้ายนะครับ แต่มันคือความจริงที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีเลย การที่เรายอมรับว่าชีวิตเรามันมีวันสิ้นสุดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องน่าเศร้านะครับ แต่มันคือของขวัญชิ้นใหญ่เลย เพราะอะไรนะหรอ ก็เพราะว่าพอเรานึกถึงความตายปุ๊บ ปัญหาจุกจิกกวนใจที่เราเคยแบกเอาไว้ โห มันดูเล็กไปเลยทันที ความตายมันบีบให้เราต้องถามตัวเองจริง ๆ จังๆ เลยว่า เฮ้ย แล้วอะไรกันแน่ที่มันสำคัญกับชีวิตเราจริง ๆ แล้วมันก็ทำให้เวลาทุกวินาทีที่เหลืออยู่เนี่ย มันมีความหมายขึ้นมาทันทีเลยครับ และทั้งหมดที่ว่ามานี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ไปคิดกันต่อนะครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเวลาของเรามันมีจำกัด แล้วปัญหาแบบไหนล่ะ ที่มันคุ้มค่าพอ ให้เราเลือกที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อแก้ปัญหานั้น คำตอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่คำตอบนั่นแหละครับ ที่จะเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิตที่เหลืออยู่ของเราทุกคน